สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเรื่อง charger กันนะครับผม charger ก็คือว่าพอดีมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาว่า charger ควรดูแบบไหนดีอย่างไรเลือกใช้แบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมทั้งแบบ off grid ก็คือเป็น charger อย่างเดียวแบบนี้นะครับผมหรือแบบ hybrid off grid อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นทั้ง on grid ด้วย off grid ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไฮบริดอย่างเงี้ยนะครับผมที่เป็นตู้สำเร็จมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าเราจะดูยังไงนะครับผมปัญหา charger ก็คือมันมีหน้าที่ charger เนี่ยมันมีหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้เรานะครับผมชาร์จแบตเตอรี่ให้เรา ทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็น charger ตัวที่แยกออกมาแบบเนี้ยที่เป็นมีหน้าที่ชาร์จอย่างเดียว หรือจะเป็นตู้ hybrid off grid ที่เป็นมี charger ในตัวนะครับผม ก็คือว่าถ้ามันดีจริงเนี่ยภาษาโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเรียกว่าโวลต์ต้องไม่ไหล ก็คือว่าถ้าเราตั้งให้มันตัดอยู่ที่56.8 พอโวลต์ถึง 56.8 มันก็ต้องตัดให้เราคำว่าตัดก็คือมันไม่ทำการชาร์จนะครับผมคำว่าตัดก็คือมันไม่ทำการชาร์จนะครับนั่นคือที่เราเรียกกันว่ามันตัด charger มันตัดการชาร์จ ทีนี้พอมันตัดการชาร์จเสร็จปุ๊บมันก็จะบายพาสไปแค่ใช้งานนะครับผมก็คือมันจะไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้วมันก็จะบายพาสคือใช้งานอย่างเดียวนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยที่ผมใช้นะผมเป็น off grid นะครับผมอันนี้เป็น charger เป็น charger MPPT นะผมเป็น charger MPPT Solar อะไรเนี่ย MPPT Solar Controller นะครับผมนี่เป็น charger ตัวนี้นะครับเป็น charger high volt นะครับผมทีนี้ผมตั้งชาร์จไว้เนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับผมข้างบนเนี่ยผมตั้งชาร์จไว้ที่เต็มที่ 56.8 นะครับตั้งเต็มไว้ที่ 56.8 นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเนี่ยนะครับผมก็คือผมตั้งชาร์จไว้ 47 แอมป์ตั้งเต็มอยู่ที่ 56.7 นะครับผมแล้วก็ floating charge เนี่ยก็คือชาร์จเลี้ยงแบตอยู่ที่ 56.5 นะครับผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือที่ตั้งไว้นะครับแล้วนี่คือที่มันทำงานนะผมก็คือว่าพอถึง 56.7.8 แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จแล้วมันก็จะ floating charge ก็คือชาร์จเรื่องแบตเตอรี่อยู่ที่ 56.5 ประมาณนี้อันนี้ก็คือแอมป์ที่จ่ายไปนี่คือจ่ายไปให้กับโหลดณตอนนี้ก็ประมาณ200กว่าวัตต์นะครับผมเนี่ยเห็นไหมโหลดประมาณ300กว่าวัตต์ นะครับผมโหลดประมาณ300กว่าวัตต์นะครับ เนี่ยมันก็จ่ายไปให้โหลด 300กว่าวัตต์มันก็จ่ายไปให้โหลดนะครับผม อันนี้แรงดันที่มาจากแผงนะครับแรงดันที่มาจากแผง นะครับผม เนี่ยก็คือ charger ที่ดีนะครับมันก็จะ ตัด การชาร์จให้เราเมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับเมื่อแบตเตอรี่เต็มมันก็จะตัดการชาร์จให้เรา อย่างตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 56.8 เนี่ยครับ แบตเตอรี่ผมเต็มที่ 56.8 มันก็ตัดการชาร์จคือมันไม่ชาร์จแล้ว มันก็บายพาสไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ บายพาสไปใช้งานอย่างเดียว อันนี้คือ เอามาบอกกันนะครับว่าการเลือก charger ที่ดีควรจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเต็มแล้วก็ตัด นะครับคือโวลต์ไม่ไหล เพราะถ้าเกิดโวลต์มันไหลเนี่ยก็คือมันชาร์จไปเรื่อยอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบตเราเนี่ยพังเร็ว นะครับแบตเรามีปัญหาแน่นอนถ้า charger ไม่ตัดการชาร์จให้ที่เราเรียกว่าโวลต์ไหลโวลต์ไหลครับผม นะครับ charger พังแน่นอนนะครับผมก็คืออันนี้ที่ผมเลือกใช้ก็คือเป็นตัวสีดำ DC to DC อะครับผม แล้วทีนี้พอผม เปลี่ยนมาเป็น ระบบ High Volt ผมก็เอา Switching มารับไฟ High Volt แล้วก็จ่ายให้ MPPT ตัวดำ ตอนนั้นมันยังไม่มี MPPT ที่เป็น MPPT High Volt แบบนี้มานะครับก็ต้องใช้แบบนั้นไปก่อน นะครับผมพอมี MPPT ที่เป็น High Volt มาสามารถรับไฟ High Volt ได้เลยก็ไม่ต้องใช้ Switching แล้วผมก็ถอด Switching ออกนะครับผม Switching ก็ออกไอ้ MPPT ตัวดำก็ออกนะครับผมเพราะว่า ไม่ต้องให้มันเกิดค่าสูญเสียหลายชั้น นะผมคือจากแผงก็มาที่ charger ได้เลยไม่ต้องไปผ่าน switching แล้ว นะครับมันไม่ต้องไปเกิดค่าสูญเสียแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเป็น high volt อยู่ก็สามารถใช้ MPPT ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็ การันตีว่า ตัดแน่นอนนะครับตัดแน่นอนก็คือเต็มแล้วตัดแน่นอนนะครับไม่มีการไหลนะครับผม ไม่มีการไหลก็จะทำให้ แบตเตอรี่ของเรานั้นไม่เสื่อมเร็วนะครับ แต่ว่า MPPT High Volt แบบนี้ มันจะชาร์จขั้นต่ำคือ24โวลต์นะครับผมมันจะชาร์จ12ไม่ได้ นะครับการชาร์จมันจะเริ่มตั้งแต่24 36 48 60อะไรก็ว่าไปนะครับผมตามนี้ มันจะชาร์จระบบ12ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามีแผงขนาด High Volt แล้วเราก็คง <laughs> ไม่เล่นระบบ12กันแล้วนะครับผมอย่างน้อยก็ต้องมี24แล้วนะครับ24หรือก็ไป48เลยนะครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะผมคือพามาดู charger นะครับว่า charger ที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ครับ charger ที่ดีนั้นควรเต็มแล้วตัดนะครับผมแล้วก็แอมป์ที่ตั้งไว้ก็คือสามารถล็อกได้ทั้งโวลต์และแอมป์ นะครับผมก็คืออย่างเนี้ยอย่างผมอย่างที่บอกว่า ผมล็อกแอมป์ไว้ที่ 47 แอมป์เนี่ยมันก็ต้อง charger ต้องจ่าย แบตเตอรี่ก็คือ charger ก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่แค่ 47 แอมป์เต็มที่นะครับผมไม่เกินนั้น แล้วโวลต์ที่ตั้งไว้เท่าไหร่พอเวลาแบตเต็ม ก็ต้องอยู่แค่นั้นไม่ไหลไปกว่านั้นนะครับผมก็คือไม่เกินไปกว่านั้น นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของ charger ที่ดีนะครับผมมันต้องแต่ราคามันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่า มันก็คุ้มค่านะครับผมเพราะว่า มันไม่ทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อม นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น charger MPPT ที่เป็นราคาถูกๆเนี่ย โวลต์มันจะไหลนะครับโวลต์มันจะไหลก็คือมันจะชาร์จไปเรื่อยครับผมเราตั้งไว้56มันก็ไม่หยุดมันก็ชาร์จไปเรื่อยนะครับผมมันก็ทำให้ แบตเตอรี่เราเนี่ยพังเร็วแล้วอย่าลืมนะครับว่าแบตเตอรี่เป็น อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่แพงที่สุดนะครับผมที่แพงที่สุด แล้วก็มีอายุสั้นมากที่สุดนะครับผมคือแบตเตอรี่นะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าเรา เลือก charger ดีๆอย่างเงี้ย แบตเตอรี่ก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับผมวันนี้ก็พามาดูนะครับผม charger ที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ